เชื่อยังว่าลิซ่าคือเมนหลักอิสระใส่นอกเครือ LVMH พรีเซนต์สุด Bvlgari มูลค่าร้องอู้หู เชื่อยังค่ะว่าอิทธิพลดังระดับโลกของน้องลิซ่าหยิบจับอะไรเป็นต้องเป็นเงินเป็นทองนะคะสมกับที่มีแบรนด์ต้องการตัวมากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ทั่วโลกค่ะ แบรนด์ไหนคว้าตัวลิซ่าได้สำเร็จจีบติดนี่คือดีเป็นอย่างมากเลยนะคะถือว่าเซ็นสัญญากันไปหลายๆปีค่ะ จับสังเกตกันไหมว่าลิซ่าไปเยือนลูกโลกทองคำครั้งที่ แปดสิบสาม เนี่ยลิซ่าทำสั่นสะเทือนขนาดไหนนะคะ ไปในฐานะนักแสดงนะคะผู้ประกาศรางวัลนะคะ ดาวดวงใหม่ของวงการฮอลลีวูดในอนาคตทั้ง connection นะคะที่มีมากมายหลายวงการนะคะ แฟนๆบอกว่าลิซ่าเป็น House Ambassador ของแบรนด์หลุยส์วิกตองนะ ไปร่วมปาร์ตี้กับหลุยส์วิกตองแล้วก็ W Magazine จะได้เห็นว่าลิซ่าก็ใส่มินิเดรสของหลุยส์วิกตองนะคะ รวมถึงกระเป๋าด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่วันงานลิซ่าเลือกใส่แบรนด์ Jacquemus เดินพรมแดงแล้วก็ขึ้นประกาศรางวัลบนเวที ก็ใส่ของแบรนด์ Thom Browne นิโคลัสนี่คือร้องไห้แล้วนะ ก่อนจะได้เห็นว่าอ๋อลิซ่าร่วมออกงาน Golden Globes นี้นะคะ ไม่มีแบรนด์หลุยส์วิกตองเลยนะคะ ถ้ามีนะคะทุกคนก็สามารถพูดคุยแชร์เรื่องราวกันได้เลยค่ะ ก่อนที่จะได้ร่วมออกงาน Golden Globes นะคะลิซ่าก็ร่วมปาร์ตี้ดินเนอร์กับทางหลุยส์วิกตองแล้วนะคะ แล้วก็ร่วมกับนิโคลัสค่ะแล้ว W Magazine นะคะลิซ่าก็สวมใส่มินิเดรสสั้นค่ะ เป็นแบบมินิเดรสสั้นสีแดงนะคะซีซั่น สองพันยี่สิบหก ของหลุยส์วิกตองค่ะ แต่พอมาลูกโลกทองคำนะคะลิซ่าก็ใส่ชุดสีดำเป็นแบรนด์ของ Jacquemus นะคะ เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสค่ะ ก็คือเตรียมตัวรอได้เลยนะคะ ก็หลังจากที่ทางแบรนด์บอกว่าเจอกันในเร็วๆนี้ เครื่องประดับ Bvlgari นะคะคอลเลคชันใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ทาง ซี อี โอ คริสตอฟบาบินนะคะ ก็ให้ลิซ่ามาใส่ก่อนแล้วนะคะ แบบว่าเรียกน้ำจิ้มก่อนเปิดตัวค่ะ ในส่วนของชุดบนเวทีประกาศรางวัลนะคะ เป็นเดรสยาวสีเงินค่ะ เปล่งประกายวิบวับลุคนี้คือสวยโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะคะ จากแบรนด์ Thom Browne ค่ะคอลเลกชัน Spring Summer สองพันยี่สิบหก นะคะ นางแบบใส่สวยยังไงลิซ่าก็ใส่สวยออกมาอย่างนั้นนะคะ ตามด้วยลุค after party ค่ะ ก็เป็น ซี ทู ชมพูนุชอ่อนๆ บางๆ ปนเซ็กซี่คูณสิบกันไปเลยนะคะ ก็สวมใส่ของแบรนด์ Enfant Riche Déprimé นะคะ ก็เป็นคอลเลกชันเสื้อผ้าสตรี Spring Summer สองพันยี่สิบหก นั่นเองละค่ะ อิสระเสรีหนักมากเลยนะคะ อยากใส่แบรนด์ไหนจะแต่งองค์ทรงเครื่องได้หมดเลยนะคะ ขอแค่ใส่ออกมาแล้วสวยเข้ากับธีมลุคนั้นๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนของเครื่องเพชร high jewelry แบรนด์ Bvlgari นะคะ ก็ยังไม่ทราบราคารายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาอัปเดตให้ฟังคลิปหน้านะคะ นี่แหละค่ะลิซ่าอิทธิพลเมนหลักหัวแถวแห่งเครือ LVMH ขนาดไหนนะคะ ก็มารอดูแบรนด์ต่อไปนะคะ ถ้าเปิดตัวนอกเครือ LVMH นี้จะสั่นสะเทือนขนาดไหน เช่นเคยที่ทุกคนมีเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแชร์เรื่องราวกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Style News ของเราด้วยนะคะ